จงขอความคุ้มครองให้พ้นจากความยากจน ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า พวกท่านจงขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้พ้นจากความยากจน ความขัดสน ความอัปยศอดสู และการอาธรรมต่อผู้อื่น หรือการถูกอาธรรม บันทึกโดยอมัด หมายเลข หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดสาม สถานะหะดีษซอเฮีย ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์อย่างมากมาย และได้สอนให้อุมมะห์ของท่านขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้พ้นจากทุกสิ่งที่จะเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาฝ่าฝืนอัลเลาะห์ ในหะดีษบทนี้ท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งใช้ให้ซอฮาบะห์และอุมมะห์ของท่านทุกคนขอความคุ้มครองต่ออัลเลาะห์ให้รอดพ้นจากความยากจน ความขัดสน ความอัปยศ การอาธรรมต่อผู้อื่น และการถูกผู้อื่นอาธรรม เหตุใดท่านที่นบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงสั่งใช้ให้เราขอความคุ้มครองให้พ้นจากสิ่งเหล่านั้น เพราะความยากจนนั้นอาจจะทำให้คนคนหนึ่งกระทำในสิ่งที่ฮารอม มากเท่าไรแล้วที่เกิดการลักขโมยขึ้น เกิดการฆ่าฟัน หรืออาจจะถึงขั้นผิดประเวณี เนื่องด้วยความยากจน ต่อมาท่านนบีศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สั่งใช้ให้เราขอให้ปลอดภัยจากความขัดสน ซึ่งความหมายของความขัดสนนั้น บ้างก็กล่าวว่าหมายถึงขัดสนในเรื่องการทำความดี เป็นผู้ที่กระทำความดีน้อย บ้างก็กล่าวว่ามีความขัดสนในเรื่องความอดทน เป็นผู้ที่เมื่อเผชิญกับบททดสอบหรือความทุกข์ยาก เขาก็ไม่สามารถที่จะอดทนต่อมันหรืออดทนได้เพียงน้อยนิดเท่านั้น บ้างก็กล่าวว่าขัดสนผู้ที่จะมาช่วยเหลือเขา บ้างก็กล่าวว่าขัดสนในเรื่องของทรัพย์สิน ซึ่งไม่ว่าจะขัดสนในเรื่องใด มันก็ล้วนเป็นผลเสียต่อตัวเราทั้งสิ้น และจงขอให้รอดพ้นจากความตกต่ำความอัปยศ ซึ่งความอัปยศนั้นคือการที่ผู้คนดูถูกเหยียดหยามเรา ไม่ให้ค่าใดๆ โดยมันจะเกิดขึ้นเนื่องจากเรากระทำในสิ่งที่เป็นบาป หรืออาจจะเพราะเราโลภในทรัพย์สินของผู้อื่น และจงขอความคุ้มครองให้พ้นจากการที่เราจะอาธรรม ไม่ว่าจะเป็นการอาธรรมต่อตัวเอง เช่น ละทิ้งละหมาด ละทิ้งในสิ่งที่เป็นวาญิบ หรือการที่เราจะอาธรรมต่อผู้อื่น เพราะการอาธรรมจะเป็นความมืดมิดสำหรับเราในวันกิยามะห์ และจงขอความคุ้มครองให้พ้นจากการถูกอาธรรม เพราะการถูกอาธรรมจะนำพาความหายนะมาสู่ตัวเรา มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ เหนื่อยทั้งกายใจและสติปัญญา ซึ่งมันอาจจะทำให้เราไม่สามารถอดทนต่อการถูกอาธรรมดังกล่าว ขอขอบคุณเพจซุนนะห์ ดูอาขอให้พ้นจากความยากจน คำอ่าน อัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกา มินันกูฟรี วันฟัครี อัลลอฮุมมะอินนี อาอูซุบิกา มินอาซาบินก็อบรี ลาอิลาฮะอิลลาอันตา